กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง
บุญมีมาก หากไม่ทำนำใส่ตน จิตสับสน วนเวียนหา หามิตรชั่ว ติดอบาย หายนะ กันไปทั่ว รู้สึกตัว มัวแก้ไข ได้ไม่ทัน บุญมีมาก อยากให้สาน ทานต่อไป ฝึกจิตใส ใจสะอาด ปราดเปรื่องพลัน ละปล่อยวาง หาทางตน พ้นทุกข์นั้น คุณอนันต์ อเนกนับ มากคณา